สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับอุบัติเหตุทางอากาศของสายการบิน TransAsia เที่ยวบินที่ 222 ซึ่งตกลงกลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศไต้หวัน ในขณะที่เครื่องบินทำการล่อนลงจอดท่ามกลางพายุไต้ฝุ่นที่กำลังโหมกระหน่ำทำให้อุบัติเหตุในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 48 คน เกิดอะไรขึ้นกับเที่ยวบินนี้ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สายการบิน TransAsia เป็นสายการบินเอกชนแห่งหนึ่งของประเทศไต้หวัน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1991 ให้บริการเส้นทางการบินกว่า 30 จุดหมายปลายทางทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงเส้นทางการบินจากไทเปมายังเชียงใหม่และสุวรรณภูมิ โดยพวกเขาใช้เครื่องบินแบบใบพัดคู่ ATR 72 และ Airbus A320 เป็นเครื่องบินหลักที่ประจำการในฝูงบิน วันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2014 TransAsia เที่ยวบิน 222 พร้อมผู้โดยสาร 54 คนและลูกเรือ 4 คน มีกำหนดการออกเดินทางจากท่าอากาศยานในเมืองเกาสง มุ่งหน้าสู่เมืองหมากงบนเกาะเพิงหู ซึ่งเป็นจุดหมายท่องเที่ยวยอดนิยมของไต้หวัน โดยใช้เวลาทำการบินประมาณ 40 นาที พวกเขาใช้เครื่องบินแบบ ATR 72-500 ทำการบินในวันนี้ และมีหลี่อี้เหลียงอายุ 60 ปี เป็นกัปตันในเที่ยวบิน เขามีประสบการณ์การบิน 22,994 ชั่วโมง โดยเป็นชั่วโมงบินของเครื่อง ATR 72 19,069 ชั่วโมง ผู้ช่วยของเขาในวันนี้คือ เจียงควางซิง อายุ 39 ปี เขามีประสบการณ์การบิน 2,392 ชั่วโมง โดยเป็นชั่วโมงบินของเครื่อง ATR 72 2,083 ชั่วโมง เที่ยวบิน 222 ตามกำหนดการพวกเขาจะต้องออกเดินทางในเวลา 16 นาฬิกา แต่ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้าย เนื่องจากพายุไต้ฝุ่นแมตโมที่ขึ้นฝั่งเมื่อช่วงเช้าของวันนั้น ทำให้การเดินทางถูกเลื่อนออกไปเป็นเวลา 17:43 นาที หลังจากขึ้นบิน กัปตันหลี่ทำหน้าที่ควบคุมเครื่อง และผู้ช่วยนักบินเจียงเป็นผู้ควบคุมการสื่อสาร การเดินทางก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร จนกระทั่งเมื่อเครื่องบินเดินทางเข้าสู่เมืองหมากงและกำลังจะลงจอดที่สนามบิน ฝนที่ตกหนักทำให้เครื่องบินไม่สามารถลงจอดได้ เที่ยวบิน 222 พร้อมกับเครื่องบินอีก 3 ลำถูกสั่งให้บินวนเพื่อรอให้สภาพอากาศดีขึ้น หลังจากบินวน 30 นาที สภาพอากาศก็เริ่มดีขึ้น เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศได้เริ่มติดต่อเครื่องบินที่บินวนให้เตรียมตัวลงจอด โดยที่เที่ยวบิน 222 ได้คิวลงจอดเป็นลำดับที่ 2 ต่อจากสายการบินยูนิแอร์ซึ่งจะลงจอดก่อน นักบินจึงได้แจ้งกับผู้โดยสารให้เตรียมพร้อมสำหรับการลงจอด กัปตันหลี่เริ่มทำการควบคุมเครื่องเพื่อล่อลงจอดที่สนามบินในเมืองหมากง อีกไม่กี่นาที เครื่องบินก็จะลงสู่รันเวย์ได้อย่างปลอดภัย ระบบการแจ้งเตือนความสูงของเครื่องบินได้แจ้งว่า ขณะนี้เครื่องบินอยู่ที่ความสูงระดับ 500 ฟุต กัปตันสั่งให้ผู้ช่วยนักบินลดระดับความสูงลงเหลือ 300 ฟุต ก็จะสั่งให้ลดระดับลงอีกครั้งที่ความสูง 200 ฟุต ในขณะนี้เหลืออีกไม่กี่นาที เครื่องบินก็จะลงสู่รันเวย์ที่สนามบิน แต่กัปตันยังมองไม่เห็นรันเวย์ที่จะลงจอด ขณะที่สัญญาณการแจ้งเตือนของเครื่องบินได้แจ้งว่า เครื่องบินอยู่ใกล้กับพื้นมากเกินไป และแจ้งให้นักบินเชิดหัวเครื่องขึ้น กัปตันหลี่พยายามยกเลิกการลงจอดและบินขึ้นใหม่ แต่ก็สายเกินไปแล้ว TransAsia เที่ยวบินที่ 222 ตกลงในหมู่บ้านซีซีห่างจากสนามบินไม่ถึง 2 กิโลเมตร หน่วยกู้ภัยรีบไปถึงจุดเกิดเหตุโดยทันที ทันทีที่ไปถึง พวกเขาพบว่ามีผู้รอดชีวิต 10 ราย ขณะที่อีก 48 รายที่เหลือเสียชีวิตภายในเครื่องบิน นอกจากนี้ยังพบว่ามีชาวบ้านอีก 5 คนได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ในวันรุ่งขึ้น ทีมสืบสวนไปถึงที่เกิดเหตุ พร้อมตรวจสอบเศษซากของเครื่องบิน นำโดยโทมัสหวัง ซึ่งเขาจะเป็นผู้นำการสืบสวนอุบัติเหตุในครั้งนี้ สิ่งแรกที่เขาต้องทำคือ การค้นหากล่องดำและเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน รวมทั้งเขาต้องการตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องอีกด้วย ทีมเก็บกู้ชิ้นส่วนได้เริ่มรวบรวมชิ้นส่วนที่เสียหาย เพื่อหาความผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นกับเที่ยวบิน 222 เจ้าหน้าที่สืบสวนได้วาดแผนที่ที่จุดเกิดเหตุทำให้พบว่าจุดที่เครื่องบินตกกระทบจุดแรกไม่ใช่ที่หมู่บ้าน แต่เป็นภูเขาที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ 200 เมตร พวกเขาจึงส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่จุดกระทบแรกโดยทันที และพบว่าเครื่องบินบินไม่ตรงกับรันเวย์ตอนกำลังลดระดับเข้าสู่สนามบิน มันเบนออกนอกเส้นทางการลงจอดไปพอสมควร ทีมสืบสวนสงสัยว่าทำไมนักบินถึงบินหลุดออกนอกเส้นทางการลงจอดได้ ในขณะเดียวกันนั้น ทีมงานค้นหาก็สามารถเก็บกู้กล่องดำของเครื่องบินได้ ซึ่งทีมสืบสวนตั้งความหวังว่าจะได้พบเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ขณะที่พวกเขากำลังรอข้อมูลจากกล่องดำที่ถูกนำไปถอดรหัส สื่อมวลชนในไต้หวันก็เริ่มคาดเดาถึงสาเหตุที่เที่ยวบิน 222 ตก พวกเขารายงานว่าน่าจะเป็นเพราะพายุไต้ฝุ่นอาจเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทีมสืบสวนจึงได้ลองวิเคราะห์ว่า สภาพอากาศที่เลวร้ายเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้หรือไม่ พวกเขาจึงได้เริ่มทำการตรวจสอบว่าเครื่องบินอยู่ห่างจากศูนย์กลางพายุแค่ไหนก่อนเกิดอุบัติเหตุ ข้อมูลสภาพอากาศระบุว่า ขณะเกิดเหตุพายุไต้ฝุ่นอยู่ห่างจากเกาะเพิงหูไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 230 กิโลเมตร และกำลังจะเคลื่อนห่างออกจากเกาะ เมืองหมากงไม่ได้อยู่ในศูนย์กลางของพายุ แต่สนามบินอาจจะได้รับผลกระทบจากฝนรอบนอกของไต้ฝุ่นได้ พวกเขาต้องการรู้ว่าไต้ฝุ่นที่อยู่ห่างออกไปส่งผลอย่างไรต่อสภาพอากาศโดยรอบของสนามบินตอนเกิดเหตุเครื่องบินตก จากการตรวจสอบข้อมูลจากสนามบิน พวกเขาพบว่าความเร็วลมยังอยู่ในขีดจำกัดของการบิน แม้ว่าอาจจะมีความแรงที่พัดให้เครื่องบินหลุดออกนอกเส้นทางการบินได้ แต่ก็ไม่ถึงกับสามารถทำให้มีเหตุหายนะเกิดขึ้น ทีมสืบสวนจึงได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณรอบสนามบิน เพื่อตรวจสอบทัศนวิสัยโดยรอบของสนามบิน ซึ่งพบว่า ก่อนที่เครื่องบินตกมีฝนตกหนัก แต่ทัศนวิสัยยังไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับการบิน แต่ก่อนที่เครื่องบินตก 5 นาที ฝนก็เริ่มตกหนักมากขึ้น จนทำให้ทัศนวิสัยเริ่มแย่ลงอย่างรวดเร็ว ทีมสืบสวนจึงตั้งข้อสังเกตว่า ในเวลาเกิดเหตุ ทัศนวิสัยน่าจะมีอยู่อย่างจำกัด จนทำให้นักบินไม่สามารถมองเห็นรันเวย์ได้ แล้วเที่ยวบิน 222 ได้รับอนุญาตให้ลงจอดจากหอบังคับการบินได้อย่างไร นี่คือคำถามที่เกิดขึ้นของเจ้าหน้าที่สืบสวน พวกเขาจึงได้สอบถามเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศที่ปฏิบัติงานในคืนวันเกิดเหตุ ก่อนการลงจอด เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศจะต้องแจ้งรันเวย์ที่จะลงจอด ทัศนวิสัย ความเร็วและทิศทางของลมในขณะนั้นให้กับนักบินทราบ ซึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมได้แจ้งกับนักบินว่า มีทัศนวิสัย 1,600 เมตร แต่จากหลักฐานที่ได้จากกล้องวงจรปิด ทีมสืบสวนไม่เชื่อว่า ทัศนวิสัยจะมีมากถึง 1,600 เมตร พวกเขาจึงได้สอบถามเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศว่า ได้รับข้อมูลทัศนวิสัยมาจากที่ไหน ซึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมแจ้งว่า เป็นข้อมูลที่ได้รับจากสถานีตรวจสอบสภาพอากาศของสนามบิน โดยที่สนามบินหมากงเป็นสนามบินร่วมของสายการบินพาณิชย์และกองทัพไต้หวัน ข้อมูลสภาพอากาศจะถูกส่งมาจากกองทัพไปที่หอบังคับการบิน ซึ่งจะมีผู้ตรวจสอบสภาพอากาศมาสังเกตการภายนอกทุกครึ่งชั่วโมง ครั้งล่าสุดที่เขาเอาไปตรวจสอบสภาพอากาศด้านนอก เป็นช่วงเวลา 8 นาทีก่อนที่เครื่องบินจะตก เขารายงานว่ามีฝนตกหนัก แต่ทัศนวิสัยยังใช้ได้ เขาจึงได้แจ้งข้อมูลไปให้หอบังคับการบินทราบ เพื่อส่งต่อไปให้กับนักบินที่กำลังจะบังคับเครื่องลงจอด โดยแจ้งว่ามีทัศนวิสัย 1,600 เมตร แต่หลังจากรายงานสภาพอากาศไปให้หอบังคับการบินทราบเพียงแค่ไม่กี่นาที หลังจากนั้นฝนก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น และทัศนวิสัยก็เริ่มแย่ลงอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ออกไปตรวจสอบสภาพอากาศอีกครั้ง ซึ่งพบว่าทัศนวิสัยลดลงจาก 1,600 เมตร เหลือเพียง 500 เมตรเท่านั้น เขาจึงได้รายงานไปที่หอบังคับการบินอีกครั้งในเวลา 19:10 น.แต่เที่ยวบิน 222 ตกลงในเวลา 19:06 น.ซึ่งไม่ทันการแล้ว สภาพอากาศที่เลวร้ายและทัศนวิสัยที่แย่ลงมีผลทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ แต่ทีมสืบสวนยังมีข้อสงสัยว่า ทำไมนักบินถึงไม่ยกเลิกการลงจอด ทั้งที่ทัศนวิสัยในตอนนั้นไม่น่าจะทำให้พวกเขามองเห็นรันเวย์ได้ ขณะที่การตรวจสอบเศษซากของเครื่องยนต์พบว่า ระบบควบคุมการบินและเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องไม่มีความผิดปกติใดๆที่จะทำให้เครื่องบินบินหลุดออกนอกเส้นทางและเกิดอุบัติเหตุได้ ทำให้ทีมสืบสวนสามารถตัดประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ขัดข้องหรือระบบควบคุมการบินที่ล้มเหลวออกไป หลังจากที่กล่องดำถูกกู้ข้อมูลขึ้นมาได้ทีมสืบสวนจึงได้วิเคราะห์ข้อมูลการบินอย่างละเอียดซึ่งพบว่า ก่อนที่เครื่องบินตก1นาทีเครื่องบินบินด้วยความสูง200ฟุตเป็นระยะเวลา14วินาที ซึ่งต่ำกว่าความสูงขั้นต่ำของการลดระดับที่ความสูง330ฟุต นักบินไม่ควรบินต่ำกว่าความสูงนี้ก่อนที่จะเห็นรันเวย์ โดยที่ความสูงขั้นต่ำจะประเมินจากสิ่งกีดขวางก่อนถึงสนามบินเพื่อให้แน่ใจได้ว่าเครื่องบินจะไม่ชนเข้ากับสิ่งกีดขวางเช่นภูเขาหรืออาคารบ้านเรือนได้ ข้อมูลสภาพอากาศบ่งชี้ว่า นักบินไม่สามารถมองเห็นรันเวย์จากจุดที่พวกเขาอยู่ได้ แต่ทำไมนักบินถึงมองข้ามเรื่องความสูงต่ำสุดไป ทีมสืบสวนจึงได้ย้อนฟังเทปบันทึกการสนทนาในห้องนักบิน พวกเขาต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนักบินบ้าง จากการตรวจสอบพบว่า ในขณะที่ทำการลดระดับเพื่อลงจอดที่สนามบิน กัปตันทราบถึงความสูงขั้นต่ำ330ฟุตเป็นอย่างดี แต่ด้วยทัศนวิสัยที่แย่ลงทำให้พวกเขามองไม่เห็นรันเวย์ กัปตันจึงตัดสินใจบินลงต่ำกว่าความสูงขั้นต่ำเพื่อมองหารันเวย์เอง เมื่อบินผ่านที่ความสูง200ฟุตนักบินทำการปลดระบบออโต้ไพลอตออกเพื่อทำการบินแบบแมนนวล ขณะที่เครื่องบินเหลือความสูงจากพื้น72ฟุต กัปตันหลี่ได้หันไปถามผู้ช่วยนักบินว่ามองเห็นรันเวย์หรือไม่ ผู้ช่วยนักบินแจ้งว่ายังมองไม่เห็นรันเวย์ กัปตันลังเลอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่สัญญาณเตือนจากเครื่องบินแจ้งว่า เครื่องบินอยู่ใกล้กับพื้นมากเกินไป กัปตันพยายามยกเลิกการลงจอดและทำการบินขึ้นใหม่ แต่ก็ไม่ทันการเครื่องบินบินพุ่งชนกับเนินเขาก่อนจะตกลงในหมู่บ้านซีซีจนกลายเป็นหายนะเกิดขึ้น นอกจากนี้เทปบันทึกเสียงในห้องนักบินยังแสดงให้เห็นว่า นักบินละเลยขั้นตอนมาตรฐานการบินหลายข้อนับตั้งแต่เครื่องบินออกจากเมืองเกาสง และยังพบว่ากัปตันหลี่มีอาการเหนื่อยล้าและง่วงนอนมากด้วย เข้าหาวหลายรอบตลอดระยะเวลาทำการบิน นั่นหมายความว่ากัปตันจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินและการตัดสินใจที่ช้าลงไปด้วย ทีมสืบสวนจึงได้ตรวจสอบประวัติการบินของนักบินทั้งสองคน ซึ่งพบว่าตลอดระยะเวลา 3 เดือนหลังสุด กัปตันหลี่มีชั่วโมงบินสะสม 278 ชั่วโมง ขณะที่ผู้ช่วยนักบินมีชั่วโมงบินสะสม 264 ชั่วโมง เท่ากับว่าพวกเขาต้องขึ้นบินเฉลี่ย 6 เที่ยวบินต่อวัน ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของนักบินสายการบินอื่นในไต้หวัน ที่มีชั่วโมงบินเฉลี่ยไม่เกิน 240 ชั่วโมง ในระยะเวลา 3 เดือน ทีมสืบสวนพบว่าสายการบินทรานเอเชียเป็นบริษัทที่มีการขยายตัวรวดเร็วมาก พวกเขาขยายเส้นทางการบินที่ใช้เครื่องบิน ATR 72 เพิ่มมากขึ้น แต่สายการบินกลับไม่ได้รับนักบินเพิ่มตามจำนวนเส้นทางการบิน นั่นหมายความว่านักบินที่บินกับเครื่องรุ่นนี้จะต้องทำการบินมากขึ้น แม้จะมีข้อเรียกร้องจากทางนักบิน แต่ข้อเรียกร้องก็ไม่ได้รับการตอบสนอง ทำให้นักบินต้องประสบปัญหาความเหนื่อยล้าสะสมมากขึ้น ทีมสืบสวนจึงสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้คือ เพราะความอ่อนล้าของนักบินทำให้มีการตัดสินใจต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้ช้าลง รวมถึงนักบินได้ละเลยมาตรฐานการบินหลายข้อ หนึ่งในนั้นคือ นักบินได้ลดระดับเครื่องบินลงมาต่ำกว่าความสูงปลอดภัยสำหรับการลงจอด จนทำให้มีเหตุหายนะเกิดขึ้น หลังจากนั้นอีก 7 เดือนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2015 เครื่องบิน ATR 72 ของสายการบินทรานเอเชียเที่ยวบินที่ 235 ก็เกิดอุบัติเหตุตกลงในแม่น้ำหลังจากขึ้นบินจากสนามบินได้เพียงไม่นาน เนื่องจากเครื่องยนต์ขัดข้องและการแก้ไขสถานการณ์ของนักบินที่ผิดพลาด หลังจากเกิดอุบัติเหตุ นักบินของสายการบินทรานเอเชียทุกคนต้องเข้ารับการทดสอบเกี่ยวกับการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินใหม่ทั้งหมด ทำให้มีการยกเลิกเที่ยวบินของทรานเอเชียมากกว่า 100 เที่ยวบินสำหรับนักบินที่ไม่ผ่านการทดสอบ ซึ่งมีจำนวนมากถึง 29 คน พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นบินจนกว่าจะผ่านการทดสอบเรียบร้อย ความผิดพลาดของนักบินที่ประเมินสถานการณ์ผิดพลาดและละเลยขั้นตอนมาตรฐานการบินทำให้เกิดเหตุหายนะจนมีผู้เสียชีวิตมากถึง 48 คน หลังจากการตกของเครื่องบินทรานเอเชีย 2 ครั้งในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปีทำให้สายการบินประสบปัญหาทางด้านการเงิน รวมถึงความมั่นใจต่อผู้โดยสาร สายการบินหยุดดำเนินการและปิดให้บริการอย่างไม่มีกำหนดในเดือนพฤศจิกายนปี 2016 หลังจากนั้นสายการบินก็ถูกฟ้องล้มละลาย และถูกยึดใบอนุญาตการบินอย่างถาวรในเดือนกรกฎาคมปี 2018 ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ